มีคนอยู่ที่ไหน
มีคนอยู่ตรงนู้น
ไหน
มีคนอยู่ตรงนู้น
ถามจริงเอยเห็นเหรอ
แค่อยู่จากบ้าน
ไหนอ่ะ
เห็น
เอ้ย
แค่อยู่จากบ้านมีหมาอยู่ มีหมาอยู่จากบ้าน
หมาอยู่กับบ้านอะไรลูกเห็นอะไร
หมาเปล่า
ไหนหมา
หมาหลงทอง
วันนี้ขอมาเที่ยวสวนกระแสกันหน่อยครับก็พอได้ข่าวว่าช่างชุ่ยเงียบๆไปตั้งแต่มีโรคโควิดเข้ามาวันนี้เราถือโอกาสแวะมาเที่ยวและให้กำลังใจสถานที่แห่งนี้กันหน่อยและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเที่ยวที่นี่กันเลย ขอบอกเลยว่าบรรยากาศข้างในเจ๋งมาก อยากจะมาถ่ายรูปเล่นโดยไม่ต้องเบียดใครถ่ายแบบแนวเก๋ๆกับมุมเจ๋งๆชิลๆแวะกันเข้ามาเลยเพราะที่นี่เข้าฟรีมีที่จอดรถโล่งๆอีกเพียบ นอกจากจะได้เห็นความ create ต่างๆแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวรวมไปถึงจุดรวมพลพบปะสังสรรค์กันในเวลาว่างๆได้ดีทีเดียวเฮ้ย อีกทั้งอาณาจักรแห่งนี้อยู่บนพื้นที่ 11 ไร่ในย่านฝั่งธนพอเข้ามาด้านในเราก็จะเจอไฮไลท์เด่นๆของที่นี่คือเครื่องบินยักษ์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางพื้นที่แห่งนี้เลย ตอนลงมาเป็นช่วงเวลาบ่ายซึ่งร้านค้าต่างๆก็ยังไม่ได้เปิดดีเท่าไหร่ ถ้าใครอยากเดินเล่นและช้อปปิ้งด้วยล่ะก็ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆหลัง 4 โมงเป็นต้นไปเพราะร้านจะเริ่มเปิดเวลาช่วงนั้น และเท่าที่สังเกตของขายที่นี่จะหมุนเวียนกันไปตามธีมแต่ละวีคด้วย เหมือนที่นี่อยากเปิดโอกาสให้ทุกคนถ่ายทอดความคิดความสร้างสรรค์ผ่านสินค้าที่นำมาขายด้วยนะ
เฮ้ยขายตั๋ว เฮ้ยตรงนี้มีอีกลูก เอ้ย มาเร็ว นั่นแน่ อยากเข้าไปดูไหมลูก เข้าไปดูไหม
ห้องดู
มีอะไรลูก ดูเครื่องบินยักษ์เนี่ย หิวหนมไหม มีขนมขายนะ กินไหมลูก
ไม่กิน
ยังไม่กินเหรอ ไม่หิวเหรอ ไปเดินไปดูกัน ไปไหนลูก
หมดแล้ว
มีอะไรลูก
ดูหมดแล้ว
เข้าไปดูไหม โอ้ ว้าย สวยอะ เก๋ไหม คลาสสิกนะ มีวิทยุคลาสสิกเยอะเลย มีวิทยุโบราณด้วย
ไปทางนู้น
จะไปทางโน้น ไหนอะ ไปดูปะ มาดู สวย ใหญ่จังเลย เหมือนจริงเลยอะ ช้าง สวัสดีช้างยัง ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไร มันยิ้มปะ มันยิ้มไหมลูก อ๋อ เอาข้าวให้มันกิน เอาข้าวให้มันกินด้วย มันกินไม่ได้ลูก เป็นก้อนหินลูก ค่อยๆ ไปดูดิ
ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีกิจกรรมตามโซนต่างๆหมุนเวียนกันไปทั้งงานดนตรีงานเสวนากิจกรรมเด็กและนิทรรศการศิลปะต่างๆอีกด้วย ผมว่าที่นี่คำว่าแตกต่างมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะ เพราะมันเหมือนเขาพยายามเรียงร้อยในมุมมองใหม่ๆจนกลายเป็นงานศิลปะ ที่พร้อมสะกดทุกสายตา แค่แนวคิดก็กินขาดแล้ว
อันนี้เป็นเหมือนโรงหนังเก่าอ่ะ เป็นจัดแสดง เหมือนเวทีคอนเสิร์ตด้วยเล็กๆเขาล็อกประตูแล้ว
เราสามคนพ่อแม่ลูกยิ่งเดินเลาะยิ่งเดินลึกเข้าไปทุกมุมยังคงเน้นงานศิลปะแบบเจ๋งๆและแปลกๆรวมทั้งร้านค้าสุดฮิปของตกแต่งบ้านคาเฟ่ร้านอาหารร้านหนังสือ อาร์ตแกลเลอรี่ และโรงละครเล็ก ใครที่ชอบเสพงานศิลป์งานอาร์ตไม่ควรพลาดงาน hip ๆเลย แวะมาเช็คอินกันนะลองดู อาณาจักรที่หลีกหนีความซ้ำซากเปิดรับแรงบันดาลใจใหม่ๆของผู้มาเสพ อาจกลายเป็นผู้สร้างในรุ่นต่อไปก็เป็นได้ ถือได้ว่าช่างชุ่ยเป็นแลนด์มาร์คยุคใหม่ในเมืองกรุง และเป็นดินแดนที่สร้างงานศิลปะและไอเดียแปลกๆพร้อมผสมผสานความ create ใหม่ๆที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งเลย หากใครชอบถ่ายรูปไปกินไปที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้ดีเชียวล่ะ เพราะที่นี่ เป็นดินแดนแห่งความสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดทางไอเดียจริงๆ
ขอแป๊บซี่หน่อย แป๊บซี่หน่อย มีใครอยู่ไหมยิงกันเลย อยู่แล้วตรงแฉตรงแฉตรงแฉ นี่ หุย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  น่ากลัวมากไม่มีใครขายกับข้าวให้เราเลยเงียบเงียบเงียบไปเดินต่อเดินต่อ